นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ สาธุ สาธุ สาธุ
ก็เลยทำให้วัดป่าหนองหล่มเนี่ย สร้างรุ่นดวงเศรษฐีสอง
ปี
ด
สี่
วงเศรษฐีสองเนี่ยน่าจะประมาณสัก
คาบเกี่ยว
ลงมาปี2550แหละ ยาวลงมาล่างแล้วหลายปีแล้วกว่าจะสร้าง
อ๋อหมายถึงว่าหลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้วถึงมาสร้าง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ออกวัดป่าหนองลม
แต่ออกวัดป่าหนองหล่มเหมือนกัน
เป็นรอบสอง
เป็นรอบที่สองฮะดวงเศรษฐีสอง
แต่มีมวลสารเก่า
มีมวลสารเก่าผสม พอรุ่นนั้นหมดไป ก็จนมาถึงดวงเศรษฐีสามอีกมีดวงเศรษฐีสามอีกข้องวัดป่าหนองหล่ม
โอ อ๋อ
นะครับคือสร้างมาหลายครั้ง
อ๋อ
แต่แต่ละครั้งก็จะแก้ แบบด้านหน้า แก้ด้านหลังนิดหน่อย
แต่ดวงยังอยู่
แต่ดวงยังอยู่ ยังยืนยันที่ดวงอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จนหลายๆวัดที่อยู่ในเครือ อาจจะนอกสายหลวงปู่หมุนหรือในสาย เอาความที่ popular ตรงเนี้ย ไปทำ
เป็นแบบของหลวงพ่อของตัวเอง
เป็นดวงเศรษฐีไม่ แบบหลวงพ่อตัวเองก็เพราะว่าทำดวงเศรษฐีตรงๆเลยหลวงปู่หมุนเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
ออกอีกหลายวัดอีกหลายรุ่น
อ๋อ
ทำให้หลายคนอาจจะสับสนได้
ครับ
แต่ก็ ค่อยๆแยกเอา
ครับ ทีนี้นะคุณผู้ชมครับพอหลวงปู่ท่านมรณภาพไป
<laughs> ครับ ครับ
ก็พระอาจารย์จ่อยพระอาจารย์ขวัญเมือง
ครับ
นะฮะก็ยังอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้ร่วมกันบูรณะกัน
อยู่ พอหลังจากหลวงปู่หมุนมรณภาพเนี่ย
ครับ
ช่วงก่อนที่หลวงปู่หมุนจะมรณภาพเนี่ย ตัวพระอาจารย์จ่อยเนี่ยปัจจุบันที่คนรู้จักท่านในนามหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ ท่านได้รับนิมนต์จากครูบาเที่ยงธรรม
อ๋อ
ที่อยู่สำนักเวฬุวันศรีสะเกษ
ครับ
หลายปีมาก
ครับ
ท่านก็เลย เหมือนนะครับว่า
รับนิมนต์
มอบ ใช่รับนิมนต์พอครูบาเที่ยงธรรมท่านมรณภาพ ตัวพระอาจารย์จ่อยท่านก็ไปอยู่เวฬุวัน
อ๋อ
การบริหารการจัดการทุกอย่างในวัดป่าหนองหล่มก็ยกให้พระอาจารย์ขวัญเมืองท่านดูแลตั้งแต่นั้นมา
ดูแล อ๋อ
ครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ธุดงคสถาน ป่าหนองหล่มเนี่ยได้จัดตั้งเป็นวัดแล้ว ชื่อว่าวัดป่าหนองหล่มวนาราม
อื
นี่ชื่อเต็มตัวพระอาจารย์ขวัญเมืองก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาด
ม
เป็นพระอธิการขวัญเมือง
ก็เป็นรูปแรกของวัดป่าหนองลม
ใช่ใช่เป็นเจ้าวาดที่เป็นเรื่องเป็นราวรูปแรก
อ๋อเป็นรูปแรก
ครับครับในวัดป่า
ตั้งแต่วิสุงคามมา
ถูกครับถูกครับ
อ๋อ ครับทีนี้พอหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มีการสร้างวัตถุมงคลหลังจากหลวงปู่หมุนมรณภาพ
ใช่ใช่ครับ
นะครับมีสร้างมาเรื่อยๆเลย
ใช่หลายรุ่นมาก
มีเช่นอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวไล่ไป
ครับ
ทีละ step กันแล้วกัน
ได้ครับ
รุ่นแรกๆสมัยนั้นก็จะเป็นหลังจากหลวงปู่มรณภาพไปแล้วก็จะมี
ครับ
รวยรุ่งเรือง
รวยรุ่งเรือง
นะครับรวยรุ่งเรือง ยิ้มรับทรัพย์
ยิ้มรับทรัพย์
นะครับ รวยเบิกฟ้า
รวยเบิกฟ้า
นะครับ แล้วก็จะมี รุ่นดวงสอง
ดวงสองดวงสาม
ดวงสาม แล้วก็ มีหลังจากนั้นก็มีที่ระลึกอีก
ครับ
เพราะว่าวัดป่าหนองหล่มเนี่ย เราจะสร้างหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไว้เป็นการหล่อด้วยโลหะนะครับ
ครับ ครับ
หน้าตักกว้าง12 เมตร
ครับ
นะครับเป็นโลหะทั้งองค์เลย
ครับ
ในระหว่างที่หล่อชุดพวกนี้แต่ละครั้งก็จะมีที่ระลึกวัตถุมงคลที่ระลึกการหล่อ และก็การหล่อแต่ละครั้งก็จะตรงกับกฐินของวัดนะครับ
อ๋อ
มันผ่านมาแล้วทั้งหมด5ครั้ง
ครับ
หล่อที่ระลึกครั้งที่1ที่2ที่3ที่4 ที่ 5ที่ 6จะเกิดในปีนี้
ครับ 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 อ๋อ
หล่อที่ระลึกนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับไปชม VTR นะครับวัตถุมงคลย้อนยุคตั้งแต่หลวงปู่หมุนมรณภาพไปนะครับที่วัดป่าหนองหล่มได้ทำไว้มีอะไรบ้างไปชม
ครับ
แน่นอนตอนนี้ชุดที่เมื่อสักครู่นำเสนอไปไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ไม่ทัน
ไม่ทันหลวงปู่
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยแล้วเกจิอาจารย์ที่พระอาจารย์ขวัญเมืองท่านนำมาเสกหรือว่านิมนต์มาเสกเนี่ย
ครับ ครับ
เยอะไหมฮะ
เยอะมาก
ครับ
ถ้าเรื่องวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงปู่เนี่ย
ครับ
อยากจะบอก ไว้เลยว่า สายวัดป่าหนองหล่มสร้างเนี่ยถึงจะไม่ทันนะครับ
ถึงจะไม่ทันใช่ อ่า
แต่อย่างน้อยทุกรุ่นทุกแบบ จะมีมวลสารเก่าของหลวงปู่หมุนที่เสกไว้
อ๋อ
ผสมแทบทุกรุ่นที่ได้กล่าวมานะครับ
อ๋อ
หลักๆเลย
แล้วมีพระเกจิที่
ครับ ครับ
ยุคนั้นเนี่ยโด่งดังมา
ครับครับ
เช่นบางรุ่นมีหลวงพ่อรวย
ถูกต้องครับ
ยังไงครับ
อย่างหลวงพ่อรวยเนี่ย ท่านเคยกล่าว เกี่ยวกับเรื่องดวงเศรษฐีสอง
ครับ
นะครับ บอกว่า ฉันเนี่ยหลวงพ่อรวยเนี่ย ถึงฉันไม่มาเสกเนี่ย ดวงเศรษฐีสองเนี่ยมันก็ดังอยู่แล้วท่านว่างี้นะ
แน่นอยู่แล้ว
แต่นี่ ฉันมาด้วยเนี่ย
อืม
ก็ยิ่ง ไปกันดังมากใหญ่
ดัง ไปกันใหญ่
แล้วก็ลงรุ่นดวงสองเนี่ยสร้างสถิตินะครับ ราคาจากวัดเนี่ยบูชาองค์ละ100
อืม
ราคาโดดไปถึงองค์ละพัน ทั้งที่เป็นพระใหม่แล้วก็ไม่ทันหลวงปู่หมุนเสกด้วย
พอออกจากวัดไปพันเลย
ใช่อ่ะ
แล้วปัจจุบันล่ะครับดวงสอง
ก็ ราคายังทรงอยู่
ที่
ก็อยู่ที่หลักพัน
อ๋อ
แต่มันก็หลายองค์ประกอบ
อ๋อ
อยู่ที่สภาพความสวยด้วยเนื้อด้วยอะไรอยู่ที่เซียนเขาเล่นกันนะครับ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงเรื่องพระเกจิมาเสกเนี่ย ก็มีหลายองค์นะครับ ถ้าพูดออกไปเนี่ย
ทุกคนต้องรู้จัก
คิดว่าหลายคนต้องรู้จัก
ครับ
อย่างเช่น
มี ฮะ
หลวงพ่อรวยกล่าวไปแล้วนะครับ
ครับ
หลวงพ่อเพี้ยน
ครับ
วัดกลิ่นกฐิน
ครับ
นะครับ หลวงพ่อฟู
วัดบางสมัคร
วัดบางสมัครนะครับ
หลวงปู่ฮก
แล้วก็หลวงปู่ฮก
วัดมาบลำบิด
ใช่ครับอันนี้
นะถ้าสายอยุธยาเนี่ยดังๆเนี่ยมาหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
หลวง
รวยเพิ่มพูนมา
รวยเพิ่มพูนครบนะฮะครบ
ครบ ครบ
หลวงปู่ทิมวัดพระขาว
ใช่ครับมาหมดแล้วนะครับแล้วก็
นะฮะโอ้โหครบเลย
ถ้าสายอีสานก็อย่างเช่น หลวงปู่คำบุ
ครับโอ้โห
นะครับ อันเนี้ยหลายคนจะรู้จักนะ
ครับองค์นี้ผมศรัทธามาก
หลวงปู่คำบุนะครับ
ครับ
แล้วก็ จะมี ก็ อย่างถ้าเป็นคารวาสเลยที่คน อาจจะรู้หรือบางคนอาจจะไม่รู้คืออาจารย์หม่อม
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับ องค์นี้คนนี้
ฮะ
หลายๆคนอาจจะรู้ว่า ท่านสร้างท่านทำอะไรบ้างนะครับ
ครับแต่ว่าอาจารย์หม่อมเนี่ยมีสองชื่อเนาะ
ครับครับ
มีอาจารย์หม่อมสองท่านเนาะ
ครับ
นะก็ไปสืบหาเอากันแล้วกัน
ครับครับ
ว่าอาจารย์หม่อมไหนนะเนาะเพราะมีสองหม่อมมีอาจารย์หม่อมท่านหนึ่งที่สร้างเหรียญหมื่นยันเหรียญหลายๆยันนะ
อ่าใช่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 
แล้วก็มีอาจารย์หม่อมอีกท่านหนึ่ง
เออ
หน้าตาดีๆหน่อยเอาไป คุณผู้ชมชมคลิปนี้ก็ไปตามหาเอาว่าอาจารย์หม่อมไหน
ครับ ครับครับครับ
ที่ มาชอบมาคือพูดง่ายๆว่า
ครับครับ มีความผูกพันกันที่นี่ครับ
พระอาจารย์ขวัญเมืองเป็นลูกศิษย์ท่าน
เนี่ยครับมีความผูกพันอยู่ที่นี่ครับ
นะฮะ อาจารย์หม่อมฆราวาสนะของท่าน
ครับครับมีความผูกพันอยู่ที่นี่
โอ้ครบเลยนะฮะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมครับถึงจะไม่ทันหลวงปู่มีมวลสารหลวงปู่แล้วพระเกจิที่มาเสกก็ยัง
ครับครับ ใช่ครับ
เป็นพระเกจิที่
เป็นพระเกจิดังแห่งยุคนะครับ
โอ้โห
ถ้ายังในสายจังหวัดสระแก้วเนี่ย ก็ อย่างหลวงปู่สนวัดทุ่งพระ
ครับ
นี่ก็คนในพื้นที่จะรู้จักว่าท่านเก่งยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าในสายใกล้ๆเลยที่มาบ่อยเลย สายเหนียวเรียกสายเหนียวหลวงปู่บุญมา
อื
นะครับ
ม
ปราจีนบุรี
ครับ
อันนี้ลูกศิษย์ลูกหารู้เลย
รู้จักเลย
ถ้าบอกสายเหนียวเนี่ยรู้เลยหลวงปู่บุญมาครับ
ครับ ก็มาแล้ว
มาแล้วคือท่านจะเมตตาวัดนี้มาก
เสก ใช่เสกรุ่นไหนก็ตามหาเอา
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
รุ่นไหนเสกอะไรยังไงนะครับเบอร์ของพี่ไตรภพนะครับพี่คือยศเต็มๆเลยคือพี่จ่าสิบเอกไตรภพ
ครับครับ ครับ
นะครับก็เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมนะครับนะทีนี้มาถึงเรื่องของ วัตถุมงคลเราคุยกันไปแล้ว
ครับ
นะครับเรื่องของ ประวัติพระอาจารย์ขวัญเมือง
ครับ
ก็คร่าวๆ
ครับครับ
นะครับก็ท่านก็เราก็พูดไปแล้วว่าท่านก็อยู่เป็นคนบ้านดาน
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว ใช่ใช่ครับ
มาอยู่นี่พอพระอาจารย์จ่อยได้รับนิมนต์ไปอยู่วัดเวฬุวันท่านก็ขึ้นเป็นเจ้าวาดจนถึงปัจจุบันเป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัด
ใช่ ถึงปัจจุบันครับ
ป่าหนองหล่มวนาราม
วัดนารามใช่ครับ
นะครับ ห้อยอะไรอยู่ครับพี่ไตรภพขอชมหน่อยครับ
อ๋อ ก็ อ๋อ
<laughs> อย่างงุบงิบครับพี่
อ๋อ ก็นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้โห
โอ้โหนิดหน่อย
โอ้โหไม่นิดหน่อยแล้วฮะ
สายสายหลวงปู่
ขอโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมสอนนะ
พี่ไตรภพห้อยไม่ธรรมดาครับ ขอบอกเลยคุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญมังกรคู่
ครับ ครับ
เนื้อทองคำ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเช่าจากวัดเท่าไหร่
อัน ตอนนั้นเช่าจากวัด12,000 บาท
อุ้ยจำราคาแม่นเนี่ยตอนนี้คนมาจีบเท่าไหร่
ก็ อยู่ประมาณ4 ล้าน
แล้วให้ไหมอ่ะ
ไม่ให้ครับ
4 ล้านทำไมไม่ให้อ่ะ
ยัง รออีกสักนิดหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชม อุ้ยนี่ครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยเป็นบุญหัวเป็นบุญตาได้เจอเหรียญมังกรคู่
เหรียญนี้ ราคาโดดกว่าเหรียญปกติทั่วไป
ครับ
ถ้าเหรียญมังกรทองคำหลวงปู่หมุนเนี่ยสร้างทั้งหมด 46 เหรียญ
ครับ
เยอะพอสมควร
ครับ
แต่เหรียญเนี่ยเป็นหนึ่งในสองเหรียญที่ต่อโค้ดนะครับ
อ๋อที่เหลือไม่ตอกเลย
เหรียญมังกรทองคำหลวงปู่ไม่ต่อโค้ด
ไม่เคยตอกโค้ดเลย
<laughs> ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมครับ สวยจนจับวางไม่ถูกเลยครับไม่อยากวางเลยครับเนี่ย องค์ต่อไปเป็นหลวงปู่สิงห์ทองทองคำนะครับ
ครับ
โอ้แล้วก็นี่ครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็น
พระกิ่งเสาห้า
สำริดผล
นะฮะพระกิ่งสำริดผลนะครับ
ครับครับ
นะฮะ เป็นเนื้อเงิน
เป็นเนื้อเงินครับเนื้อเงิน
โอ้โหคุณผู้ชมฮะสำริดผลฮะเนื้อเงิน
พอดีองค์เนื้อทองคำไม่ได้ห้อยมา
โอ้มีด้วยโอ้โห
มีด้วย
คุณผู้ชมฮะโอ้โหพูดถึงประสบการณ์กันบ้างครับประสบการณ์
ครับครับครับ
พี่ไตรภพครับ
ครับ
พี่ไตรภพรับราชการ
ครับผมครับ
นะเป็นทหารนะครับอยู่ในค่ายใดค่ายหนึ่งในประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยดูแลความสงบของประชาชน
ครับ
นะฮะมีประสบการณ์อะไรบ้าง
ปัจจุบันผม
early เรียบร้อยเรียบร้อย
early มานานแล้ว <laughs> หลายปีแล้วครับครับ
ครับครับ สบาย สบายฮะ
ครับ
ประสบการณ์ เอาเรื่องเมตตาก่อน
เรื่องประสบการณ์หลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับ
เออ ครับ
เอาแบบเห็นเลย
อืม
เห็นเลยนะฮะ อย่างที่คุณเฟิร์สถามเรื่องเมตตานะครับ
ครับ
มีครั้งหนึ่งเมื่อ สงกรานต์ น่าจะประมาณสักปี 44 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นหลวงปู่หมุนยังไปมาหาสู่วัดป่าหนองหล่ม
แต่ กลับไปอยู่วัดบ้านจานแล้ว
ไปบ้านจานแล้วครับแต่วันสงกรานต์ท่านจะต้องมาที่วัดป่าหนองหล่มทุกปี
อ่า ต้องมา ครับครับ
ปีนั้นน่ะ มีลูกศิษย์นะครับ เอารถมาให้เจิมพอดีรู้ว่าหลวงปู่จะมาแล้วสงกรานต์
ครับ
ก็เตรียมรถมาให้เจิม ผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย หลวงปู่หมุนท่านเจิมรถไปปุ๊บเนี่ย แล้วท่านก็ ก่อนที่ท่านจะขึ้นรถทุกครั้งที่ผมสังเกตนะครับตัวหลวงปู่หมุนนะ ท่านจะยกมือวันทาแล้วก็ไหว้ไปที่รถ ท่านเหมือนกับท่านบอกว่ามันเป็นการแสดง
ไหว้แม่ย่านางแสดงการเคารพ
ใช่เป็นการแสดงการเคารพประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วท่านก็บอกว่า รถคันนั้นน่ะมารับหลวงปู่จากกุฏิใกล้ๆแล้วไม่ถึง50 เมตรแล้วขี่ออกจากกุฏิแล้วก็ไปที่สงน้ำท่านบอกว่าท่านจะบังคับ เลขให้ออกเบอร์รถคันนี้ว่า ท่านพูดอย่างนี้นะครับ คือท่านแบบเมตตาคือ ให้กันรู้กันทั่วกัน แล้วปีนั้นน่ะ วันนั้นน่ะหลังจากวันที่ 15 งวดนั้นเลยต่อจากนั้น15
งวดหวยงวดนั้นแหละ
16หวยออกเลขท้าย2ตัวนั้นจริงๆ
เป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยครับนี่ท่านได้ยินมาก็หูนี่ท่านพูดเอง
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ
<laughs> ท่านพูดเองครับ
คือตอนนี้ที่หลวงปู่มาเร็วมาก
ครับ
ระยะเวลา 5 6 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าขอได้ไหว้รับ
ใช่ใช่ครับ ถูก
คนจะบอกว่าขอหลวงปู่เนี่ยได้
ถูกครับ
ไหว้เนี่ยท่านรับ
รับใช่ครับ
ขอโชคขอลาภขออะไรเนี่ยได้
เรื่องจริงคือถ้าใครที่ ลักษณะเหมือนว่ามีความ บุญกุศลเคยผูกพันกับท่านเนี่ย
ครับ
ผมเห็นหลายคนแล้ว มีพี่ท่านหนึ่งอยู่ ทางฝั่งยุโรปนะ
ครับ
อยู่ฝรั่งเศส
โอ้โห
เป็นคนลาวแต่อพยพอยู่ฝรั่งเศสและสนิทกับผม
เออ ครับ
สมัยนั้นเหรียญมังกรหลวงปู่หมุนเหรียญเงินนะครับ เหรียญนึงไม่เกิน700 บาท
เออ
ผมส่งไปให้แกบูชาฟรีๆสมัยนั้น
เออ เออเออ
ทุกวันนี้เหรียญละแสนละ
อืม
แกเป็นคนที่ชอบเล่นม้า
เออ
<laughs> ไม่ใช่เสพนะครับเล่นม้าวิ่ง
ตอนนั้น เข้าใจครับ คือเป็นเหมือน
การพนันเหมือนการพนันแกชอบอย่างนั้น
ตรงนั้นไม่ผิด
ไม่ครับ
ฝรั่งเศสไม่ผิดเขาเปิดโอเพน
ใช่ ผมก็บอกแกบอกพี่อย่า <laughs> ไปขออะไรมากนะแต่ถ้าอยากลองดูลองได้
อืม อืม
แกก็ไปขอ
อืม
เสร็จแล้วแกก็สายตรงมาจากฝรั่งเศสหาผมเลย
เรียบร้อย
บอกไตรภพพี่ได้แบบที่ขอจริงๆ
ดูดิครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือขอได้ไหว้รับเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดแล้วประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดอ่ะ
เรื่องแคล้วคลาดเนี่ย เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานเลยนะครับ
เออ ครับ
ผมเนี่ยกราบหลวงปู่หมุนมาตั้งแต่ประมาณปี 40 นะครับ
ครับ
สิ่งที่ผม บอกหลวงปู่เสมอคือ ประสบการณ์ของผมขอแคล้วคลาด
อืม
ประเภทรถพังยับทั้งคันไม่อะไรเลยไม่เอา
อืม อืมอืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่วันโน้นจนถึงวันเนี้ยผมเปลี่ยนรถมา4คัน
เคยประสบอุบัติเหตุไหม
ไม่เคยมีอุบัติเหตุสักคัน
โอ้โห นิดนิดหน่อยหน่อยๆเฉี่ยวชน
ไม่ มี
โอ้โห
น้อย <laughs> ไม่มี ตัวผมเองเนี่ย
ครับ
4063เป็นเวลากี่ปี
23 ปี คนอะไรจะไม่เคยมีอุบัติเหตุ
ไม่เคยเย็บสักนิด
เฉี่ยว
เข็มเดียวก็ไม่มี
เลือดออก
อาจจะมีบ้างแมวข่วน
อ๋ออ๋อ
แต่ประเภทว่า แผลฉีกขาดจนถึงต้องเย็บ
ไม่เคย
เลือดตกยางออกนอนโรงพยาบาลไม่มี แค่นี้
อืม
ผมถือว่าโอ้โห
สุดๆแล้ว
สุดๆแล้วครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมี
แต่มันทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะ
ครับ ครับ
ระมัดระวังแค่ไหนก็เราก็ต้องระมัดระวังอะนะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ครับแต่ก็อย่าประมาท
ไม่ใช่ตะบัดตะบื้อตะบื้อบึงเหยียบเหยียบเหยียบเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่อย่าประมาทใช่ครับใช่ครับอย่าประมาท
ทีนี้เรื่องของดำริการสร้างหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ ครับ
เป็นมาอย่างไง
ก็เรื่องนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมให้เลยว่า
ครับ
การสร้างหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับ เป็นความคิดเริ่มต้นของตัวพระอาจารย์ขวัญเมืองนะครับ
ครับ
ท่านคุยกับผมไว้หลายปีมาก
ครับ
คือมีความคิดว่าอยากจะสร้าง หลวงปู่หมุนองค์ใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ว่า ในยุคที่เราคุยกันนะ คือวัดเนี่ย ยังไม่มีเงินบอกตามตรงว่ายังเป็นวัด ที่แบบ
ยังแบบว่ายังไม่เหลือ
ใช่ใช่
คือยังต้อง
ถูกกฐ
ลูบหน้าปัดจมูกอิยู่
นแต่ละปีเนี่ยไม่พอแต่ทีนี้ตัวพระอาจารย์ขวัญเมืองเนี่ยท่านมีความมุ่งมั่นมาก
ครับ
ท่านก็บอกว่า
ด้วยความศรัทธาที่อยู่เต็มอกนะครับศรัทธามาก
ใช่ ใช่ ถ้าอาตมาไม่นับหนึ่ง
อืม
แล้วจะเริ่มได้ยังไง
อือฮะ
ท่านก็เลยเริ่มติดต่อ หาช่าง หาโรงงานที่จะรับใช่
จะหล่อองค์ใหญ่
ถ้าจำไม่ผิดคุยคร่าวๆต้นๆตั้งแต่เริ่มที่ว่าจะจัดทำนะครับทั้งค่าปั้นค่ารอโลหะค่าอะไรเนี่ย ใช้ทุนประมาณ25 ล้าน
โอ้โห
ล้วงในกระเป๋าหรือล้วงในย่ามเนี่ย
มีอยู่1,000
<laughs> แต่จะทำพระองค์ละ25 ล้าน <laughs> คิดดู
โอ้โห
ก็เริ่มเลย พอเริ่มปุ๊บก็
ติดต่อโรงงาน
ติดต่อโรงงานก็ได้โรงงานที่นครปฐมของอาจารย์มานะนะครับ ท่านก็ มันเหมือนกับ หลวงปู่หมุนท่านลิขิตมา พอไปคุยปุ๊บ เขาก็ เริ่มปั้นรูปร่างรูปแบบจากสเกลแบบเล็กๆแล้วมาขยายใหญ่ให้ดู ก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ปัจจุบันนี้ก็หล่อไปเรื่อยๆ ก็ ตัวเศียรเนี่ย หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งอยู่ แต่ทีนี้ว่า ในส่วนต่างๆเนี่ย เนื่องจากทุนมันสูงมาก ใช้เงินถึง25 ล้านก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็มือ
ตามกำลังทรัพย์ครับ ในการหล่อที่ระลึกครั้งที่6เนี่ยเป็นการหล่อมือครับเป็นการหล่อมือหลวงปู่
ครับ อ๋อเท่ากับว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยปีพ.ศ.
ครั้งที่1ก็ย้อนไปจากนี้6 ปีเดี๋ยว
57
ประมาณครับ
คือครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ5 ครั้ง
คือจะหล่อเนี่ยวาระที่หล่อของวัดป่าหนองลมเนี่ยคือหล่อวาระกฐินพอดี
ครับ วาระกฐินใช่ครับใช่ครับครับผมครับผม
วาระกฐินพอดี ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง 57ครั้งที่สอง58 ครั้งที่สาม
ครั้งที่ 2 58 ก็ไล่มาเลย59
59จนมาถึง63เนี่ยเป็นครั้งที่หก
63เป็นครั้งที่6
อ๋อซึ่งจะมีขึ้นในวันที่
วันที่11ตุลาคมนะครับ
อ๋อ
2563 นะครับ
ครับ มาร่วมบุญกันได้
มาร่วมบุญกันช่วงเช้าจะเป็นการหล่อ
ครับ
ช่วงบ่ายจะเป็นการทอด
ทอด
พระกฐิน
นะฮะครับ หล่อครั้งนี้มีของที่ระลึก
ก็
มีออกวัตถุมงคล
ของที่ระลึก ในการหล่อวัตถุมงคลในครั้งนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นหลวงปู่หมุนพระบูชา
อ๋อ
ที่จะเป็นรูปมือนะครับ
สวยมาก
ครับสวยครับหลายคนบอกว่าสวยมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นองค์เล็กก็จะเป็น
ครับ
เหรียญหล่อนั่งตั่ง
อือหือ
คือนั่งตั่งเนี่ยจะเป็นพระผงรุ่นแรกของหลวงปู่ที่วัดป่า หนองหล่มสร้างนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีล็อกเก็ตด้วย
ครับ
นะครับ มีอยู่3แบบ
ซึ่งล็อกเก็ตเนี่ยก็จะแน่นอนมีมวลสารเก่า
นะครับ มวลสารเก่าอยู่ด้านหลังด้วยครับ
นะครับ
ครับ
ทุกครั้งที่สร้าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ต้องมีมวลสารแล้วก็มีการปลุกเสกไปหรือยังฮะ
ยังครับยัง
เริ่มปลุกเสกวันไหน
จะปลุกเสกในวันที่10ครับ
วันที่10ตุลา
ก่อนใช่ครับ จะเสกในวันที่10ก่อนวันหล่อ
วันหล่อวันกฐินจริงเพราะกฐินจริง11
ใช่ครับใช่ครับ กฐินจริง11
ก็จะมีหล่อทีนี้
ครับ
มีการปลุกเสกวันที่10 คุณผู้ชมครับอย่าลืมติดตามนะครับอยากจะรู้ว่าใครมาเสกบ้าง
ใช่ครับ ครับ
นิมนต์องค์ไหนบ้างอย่าลืมโทรหา
ครับ ครับครับ
พี่ไตรภพนะครับคุณผู้ชมครับเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชม
อยากเชิญชวนให้มาร่วมบุญกันนะครับเดี๋ยวจะฝากน้องเขาไว้ว่า
ครับ ครับ
จะมีเบอร์ของวัดโดยตรงด้วยนะครับ
ครับ วงไว้หลายเบอร์
ใช่ใช่ลงไว้แล้ว
สะดวกเบอร์ไหนชอบเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
โทรได้ตลอด24ไหมครับเบอร์พี่ไตรภพ
ก็ถ้าโทรมาดึกๆมากก็อาจจะโดน
โดนด่า <laughs> ขอพักผ่อนบ้างนะครับโทรรู้เวลาทำการนะครับ
ครับ
ครับท้ายนี้ครับพี่ไตรภพครับฝากคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
ก็ ท้ายนี้เลยเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะฝากว่า งานบุญต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นการสร้างกุศลใส่ตัวเรานะครับ
ครับ
เรายิ่งทำเราก็ยิ่งได้ นะครับ มันไม่มีอะไรนะฮะติดตัวเราไปในภพหน้า โลกหน้า นอกจากบุญกุศลเท่านั้น
ครับ
นะครับ ก็ฝากวัดป่าหนองหล่มนะครับ
ครับ
ช่วยกัน
ตอนนี้พี่ไตรภพอยู่ในกลุ่ม
ครับ
ชื่อกลุ่มว่า หลวงปู่หมุน วัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้ว
วัดป่าหนองหล่ม สระแก้วใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมครับพี่ไตรภพเป็นแอดมินด้วยป่ะหรือว่าเป็นแอดมินด้วย
ครับ เป็นแอดมินด้วยครับเป็นแอดมินใช่ครับ
มีใครบ้าง
โอ้แอดมินหลายคนครับก็มีน้องเอบูรพา
หลายคนนะ มีพี่ไตรภพ
ก็มีผมคนหนึ่ง
Facebook ชื่อว่า
Facebook ของผมหรือ
ใช่ของพี่ไตรภพอ่ะ
อ๋อ Facebook ของผมก็ชื่อ ไตรภพ อมูเลตวัฒนาเป็นภาษาอังกฤษนะครับใช้คำนี้มานานแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับภาพอินเสิร์ตอยู่หน้าจอคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับครับ
ฝากถึง นักสะสมรุ่นลูกรุ่นหลานหน่อยครับศรัทธา
ครับ ครับ
มีความศรัทธาในหลวงปู่หมุน
ครับ
นะครับยังไง
ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกโซเชียลนะครับ
ครับ
วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่ม มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากนะครับ
รวดเร็ว
ใช่ฮะหลายๆคนเนี่ย บูชาแล้วเห็นผลไว บางคนบูชาแล้วไม่เห็นผล อันนี้เนี่ย มันเป็นเพราะบุญกุศลแต่ละคนนะครับ
ครับ
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย 100% เนี่ย แทบจะ 99.99 นะครับถ้าลองได้มาสัมผัสกับวัตถุมงคลที่หลวงปู่หมุนท่านสร้างท่านเสกจริงๆแล้วเนี่ย เห็นผลแทบทั้งหมด
ครับ
หนึ่งคือชีวิตดีขึ้นนะครับ อย่างที่มีเพลงเขาร้องว่ายะจงได้ยะจงมี มีจริงๆนะครับ
อันนี้คาถาหลวงปู่เลยไหม
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วผู้แต่งนี่เป็นผู้ศรัทธาหลวงปู่เลย
คนแต่งนี่คืออาจารย์สลาคุณวุฒิเป็นคนแต่งให้ครับคือท่านศรัทธาหลวงปู่มากนะ
อ๋อ อาจารย์สลา ครับ
เข้ามาสัมผัสหลวงปู่
ครับ
ครับแล้วก็อยาก แค่นี้แหละเพียงแต่
ครับ
อยู่ที่คุณศรัทธานะครับคุณไม่ได้มา เห็นแก่
ครับ
เงินแก่ทองอามิสสินจ้างลาภยศสรรเสริญเลยมากเนี่ย
ครับ ครับ
คุณศรัทธาจริงๆคุณได้แน่นอน
ครับ
ผมยืนยันจากประสบการณ์ตัวเองได้เลย
ครับ นะฮะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากรายการเปิดตำนานพระเครื่องไว้ด้วยแล้วก็ฝากช่องที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นะครับเป็นช่องของผมเองทำมาก็10 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ผมจะนำเสนอแต่เรื่องราวดีๆนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ยังอยู่กับวัดป่าหนองลม
ครับครับ
เทปหน้าอาจจะเป็นภาพบรรยากาศของการปลุกเสกแล้วก็ภาพบรรยากาศของงานกฐินงานหล่อนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกับช่อง
ครับ ครับ
First Star แล้วก็รายการเปิดตำนานพระเครื่องต้องขอขอบคุณพี่ไตรภพมากครับ
ครับผมครับผมครับ <laughs> ครับยินดีครับยินดีครับ
ที่สละเวลา มาพูดคุยกันกับรายการเล็กๆนะครับมาช่วยกันให้ข้อมูล
มาช่วยกัน ครับ ครับผมครับผมครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับเทปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ นะโมพุทธายะ ยะจงได้จงมี พุทธปฏิเสวาโสปฏิเสวามิ สาธุ สาธุ สาธุ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยคาถาของเราเขาคนไหนได้เงินหมดปากเป็นเอกเลยเป็นโตจะพาเป็นสาธุสามเดือนให้มีเงินล้านสามล้านให้มีเงินพันสาธุสาธุเลยคาถาของสาธุ